สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มีสินค้านะคะตัวหนึ่งมาแนะนำเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็นำตัวสินค้ามาให้ดูด้วยนะคะ นี่ ลักษณะจะเป็นกล่องเล็กๆสีดำแบบนี้นะคะนี่ชื่อก็อยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือตัวที่นำมาวันนี้นะคะ คือจะเป็นสบู่นะคะ เดี๋ยวเราจะแกะตัวสบู่ให้ดูนะคะ นี่จะเป็นก้อนแบบเล็กๆแบบนี้แล้วก็สีแบบดำๆหน่อยนะคะ ก็คือสบู่ตัวนี้นะคะก็จะมีส่วนผสมของผงถ่านกาแฟนะคะ แล้วก็สาหร่ายคอลลาเจนน้ำผึ้ง แล้วก็วิตามินอ e, ีแล้วก็ทองคำนะคะ คือผงถ่านและกาแฟนะคะก็จะช่วยดูดซับสารเคมีที่อันตรายอะค่ะออกจากผิวเราแล้วก็ทำให้ผิวเราเนี่ยดูสะอาดนะคะ ส่วนสาหร่ายและคอลลาเจนนะคะก็จะช่วย ทำให้ผิวเรากระชับดูเต่งตึงนะคะ อีกอย่างหนึ่งคนเราก็อาจจะไม่ชอบให้ผิวเราแบบแห้งแล้วก็เหี่ยวเนาะไม่ชุ่มชื่นนะคะ ส่วนนี้ก็เลยจะช่วยทำให้ส่วนสาหร่ายกับคอลลาเจนก็จะทำให้ช่วยให้ผิวเราแบบ กระชับเต่งตึงนะคะ ส่วนนี้ส่วนน้ำผึ้ง นะคะ ก็น้ำผึ้งที่นำมาผสมสบู่ ก้อนนี้นะคะ ก็จะเป็นน้ำผึ้งป่านะคะซึ่งไม่ได้ผสม มีสารอะไรเลยขึ้นนะคะ ก็จะเป็นแบบน้ำผึ้งแบบธรรมชาติเลยนะคะ ก็จะช่วยดูแลผิวเราให้ขาวแล้วก็เรียบเนียนนะคะ ตัวนี้นะคะ ส่วนวิตามินอ e กับ ทองคำนะคะ คือทองคำที่นำมาผสมนะคะ ก็จะเป็นทองคำที่บริสุทธิ์ด้วยนะคะ ก็คือจะช่วยลดเลือนจุดด่างดำนะคะ ให้เรานะคะ ให้หน้าเรานี่แบบดูแล้วแบบเรียบเนียนขาวนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ สบู่ก้อนนี้นะคะ คนที่ผลิตนะคะก็คือจะเก่งมากเลยนะคะ ก็จะได้รับรางวัล 11 รางวัลเหมือนแบบ 4 ปีซ้อนเชียวนะคะ ก็คือรางวัล confirm ซะขนาดนี้นะคะ คือใช้ดีแน่นอนนะคะ ยังไงก็ลองหาซื้อดูเนาะนี่ผมจะให้ดูกล่องอีกรอบเนาะกล่องก็จะเป็นแบบนี้นี่ส่วนก้อนก็จะเป็นก้อนแบบนี้นะคะตามจริงแล้วคือมีสีแบบนี้นะคะแต่คือกลิ่นจะไม่แรงนะคะจะเป็นกลิ่นหอมหอมนะคะ หอม นะคะ วันนี้ก็แค่นี้เนาะวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ